ช่วยให้เราหมดกังวลไม่ว่าจะเฉียวจะชนเท่าไร เขาคุ้มครองควบคุมทุกด้านไม่ว่าโรงพยาบาลก็ยังมีใจ เราต้องช่วยกันส่งเสริมมีความสำคัญให้ทุกคนอยู่สบาย ช่วยให้เราหมดกังวลไม่ว่าจะเฉียวจะชนเท่าไร ทั้งรถยนต์รถบนถนนรับความคุ้มครองอย่างทันท่วงที ประกันเขาดีเกิดเหตุอันใด จะได้แก้ไข ช่วยให้เราหมดกังวลไม่ว่าจะเฉียวจะชนเท่าไร สวัสดิการคุ้มค่าเหลืออดไม่ได้ประชดเข้าใจทั่วกัน เป็นความสำคัญของภัยใกล้ตัวฉะนั้นจะดีถ้ามีประกันภัย ช่วยให้เราหมดกังวลไม่ว่าจะเฉียวจะชนเท่าไร ไม่เกิดวันนี้ก็เกิดวันหน้า ขออย่าประมาทเถิดนะทุกคน แต่เธออย่าลืมอย่าลืมนะผู้คน แต่เธออย่าลืมอย่าลืมนะผู้คน มากมายที่ทำให้เราวุ่นวา
เห็นไหมครับว่าการทำประกันมีความสำคัญขนาดไหน เพราะฉะนั้นเราควรคำนึงถึงผลประโยชน์ที่เราจะได้รับ
ย เพราะฉะนั้นควรมี
จากการทำพรบรถยนต์ครับ
ประกันเอาไว้ครอง